จ้า มื้อนี้วันเสาร์นะจ้ะ อยู่สวนหลังบ้านกำลังตัดหญ้ากันเองกับสามีสองคน เมื่อยคัก โอ้ย แต่นายตะกี้นะ เป็นเด็กน้อย ดำนาเกี่ยวข้าวก็บ่เห็นเมื่อยปานนี้เนาะ พุ้นสามีลาวมันขนาด เดี๋ยวสิให้เบิ่ง ตัดบ่ทันแล้วอยู่พุ้น ทางพุ้น ลาวเฮ็ดมันขนาดเด้ ว่างนี่อัน สิเอาหินมาลง ตัดหญ้าแล้วหญ้ามันเกิดแล้วก็สิเอาอัน เอิ้นอีหยังก็อัน ยาฆ่าหญ้ามาใส่หั่นนะ เบิ่ง กำลังเคลียร์พื้นที่ สิเอาอัน สิเฮ็ดครัวนอกบ้านอยู่ว่างนี่ นี่ ว่างนี่ สิเคลียร์พื้นที่ สิเฮ็ดกันเองสองคนกับสามีดอก พุ้นลาวมันขนาด ปู๊ ทั้งตัดมือทั้งนั่นทั้งนี่ คันจ้างเขาอันให้เขามาประเมินราคาแล้ว เขาเอา 15,000 ว่าซั่น ตัดหญ้าซ้ำนี่ โอ้ย ผู้ใดสิไปเสียเงินเนาะ เมื่อวานซื้อบักแตงโมอันมาสองต้น นี่ต้นหนึ่ง ต้นหนึ่งเอามาลง อุ๊บ โอ้ย สายกะโหระพามาลงนำ อันนี้ต้นบักแตงเกิดกำลังดี แล้วก็ซื้อดอกคุณนายตื่นสายกับดอกหงอนไก่เอามาปลูก เดี๋ยวสิเอาผักมาลงอีกอยู่ว่างนี่ ตอนแรกว่ามันสิอัน ขุดดินยากปลูกหยังบ่ได้นะ ขุดหมู่บ้านเดี๋ยวมันขุดง่ายอยู่ เดี๋ยวสิเอาหยังมาลงอีกเนาะ มันขนาดสามีคือมันแต่ลาวบ่เมื่อยบ่เนาะ ย้านลาวเป็นลม พุ้น ทางนี้ก็สิปล่อยว่าง แต่ว่าทางพุ้นน่ะ คือที่บอกแล้วล่ะว่าสิอันเฮ็ดครัวนอกบ้าน แล้วก็สิเอาอ่างจากุซซี่ไปไว้พุ้นนำคือกัน สิพากันเฮ็ดเองกับสองคนกับสามี ยังเป็นลมคักขนาดเลย มื้อใดมื้อใดก็ลมแนวนี้ล่ะ ยามมื้อแลงพุ้น อยู่นี่ มื้อนี้คิดอยากกินเมี่ยงปลาเผา ได้ปลามาจากอันวอลมาร์ทจ้ะ สองตัวใหญ่ๆ ของสามีกำลังอบไก่อยู่ โอ้ย หอมห่วยๆ บ่ได้กินโดนละ แซ่บ มื้อนี้อากาศดีอยู่มื้อนี้ แดดอยู่ทางพุ้นอยู่ ฮู้ฮู้ อันนี้ไก่ย่างของสามี อยากไหม้แหน่จักหน่อยอยู่ แต่ว่ามันหลายหลาย มันย่างยาก หอม ปลาเผาด้วยจ้ะ น้ำจิ้มซีฟู้ด ข้าวเหนียวติบบักใหญ่หนึ่ง เห็นว่าของสามีกับไก่ เราจะกินกับข้าวเหนียว มาเด้อ มาเด้อ สามีเฮ็ดหยังอยู่นอนี่ จะถามกัน เฮ็ดหยังอยู่เฒ่า เอ๊ะ เฮ็ดหยังอยู่
กำลังสิซื้อของ
<laughs> ลาวว่ากำลังสิซื้อของว่าซั่น <laughs> Good job.